ทัศนมงคล ทั้งนักศิลป์วิทยาพระนางธรณีพระนางพระคงคาม ไพรสวนผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงมาประสิทธิ์ชัยให้แก่ข้าพระเจ้า พวกข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดา ทั่วพื้นปัตตภีดล พระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตน บันดาลดลด้วยสัพพพิษ แล้ววิทยาพระครูพาพระครูเท่า พระครูพัก และครูอักษร สถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพระเจ้าในการบัดนี้เถิด อิติปิโส ภะคะวามือของพวกข้าพระเจ้า พวกข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือกล้าวเหนือผมขออัญเชิญพระพรหม มาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์
พิธีบวงสรวง ค่ะพี่น้อง
มาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระคงคาเข้ามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเข้ามาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเข้ามาเป็นดวงใจ พวกข้าพระเจ้าจะกระทำสิ่งใด พูดใดพรายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญครูแต่หนหลัง พระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตน เดชะคุณครูบาที่ยายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ ในธรรมจงมาช่วยอวยพรชัย ให้แก่พวกข้าพระเจ้าในการบัดนี้เถิด สาธุ อิติปิโส ภะคะวามือของพวกข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วก้มกราบนมัสการอัญเชิญเจริญถึงคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดา สิบสองคุณแม่พระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก คุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่
ไปทางหน้
คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณแม่พระเพลิงหกคุณแม่พระพรายเกตคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์ สิบทัศคุณพระอุปัชฌาย์ คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณนิสวาทคุณณดวงแก้วสามประการ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นนวธรรมโลกุตตะเก้า ประการคุณเทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าคุณเทพยดาทั้งสิบห้าชั้นดิน เทพนาคาเทพนาคีสิบสี่ชั้นบาดาลพร้อมเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการยักษ์คนทันเท้าพญาเวสสุวรรณปู่หลักบ้านปู่หลักเมืองปู่เสือเมืองปู่ทรงเมืองเทพพระบิดา เทพพระมารดาเทพพระองค์ปู่เทพพระองค์ยายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเดชะพวกข้าพระเจ้าได้กระทำพิธีบวงสรวงเบิกเลิกพรชัยขอให้ดลบันดาลเป็นพลังสู่ความสำเร็จปฤษีนารอดปฤษีนารายณ์พระฤาษีตาไฟพระฤาษีปรายโกฏพระฤาษีสมมิตรพระผู้มีอิทธิฤทธิบารมีคุณพระพิฆเนศคุณพระอิศวรคุณพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์คุณศีลคุณทานคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระอริยสงฆ์ในสยามประเทศขอบเขตจากบูรพาทิศจนถึงอีสานทิศ คุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพรหมวิหารทั้งสี่ คุณพระศรีวรีคุณพระโมคคัลลานะคุณพระมหากัจจนะ
เอามาเก็บเลยลูกเร็ว
คุณพระอานุรุตคุณพระควัมปติคุณตีสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันพระคาถา คุณวานคุณยาคุณตะกุดพิสมรคุณพระประเจียดมงคลอันเรืองฤทธิ์
อย่าเล่นอย่าเล่น ดูดูสาธุเร็วทูเร็วทู
วิเศษสุดคุณพระพุท
หนูทูเร็ว
ธเจ้าทั้งหลายที่ทรงอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ได้ประกาศสัจธรรม ไปทั่วสามไตรโลกธาตุแสนหมื่นโกฏจักรวาล ขอจงมาเป็นพลังให้คำอธิษฐานขอจงมาเป็นพลังให้คำอธิษฐาน ของลูกของหลานผู้ที่มาทำการสักการะเจ้าปู่ศรีสตนาคราชในวันนี้ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกทุกประการ ด้วยเถิน สาธุ อ้าวเรามีธูปจุดกันไหม เออมาจุดธูปเด้อจุดธูปแล้วไปปักตรง องค์ปู่เราด้วยนะ คุณพุทธังขอให้ลูกหลานสำเร็จคุณพระธรรมังขอให้ลูกหลานสำเร็จ คุณพระสังฆังขอให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ คุณเจ้าปู่ศรีสตนาคราชได้โปรดเมตตาประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขประสบแต่ความสุขประสบแต่ความเจริญ ทุกๆท่านทุกๆคนในหมู่บ้านของเราด้วยเถิน ชารัจังสสีนังสพันธุงนรินทังภริตานุภาโว สทารักขตูติภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเนทีเปรเท จะคาเมตรุวนคหเนเคหะ วันทุมหิเขเต ภูมาชยันตุเทวาชระธระวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง